วิถีลูกที่พุ่งเร็ว วิถีลูกตบพุ่งเร็ว ความไม่ทนทานที่สามารถใช้งานได้นานและข้อสุดท้ายนั่นคือเรื่องของ
อืม
sound effect นั่นเองค่ะคุณอีฟ
โอ้โหเรียกว่าเหมือนลูกขนไก่จริงกันเลยนะคะแต่ว่าเรื่องความทนทานเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะเพราะว่าตบถึงหนึ่งร้อยครั้งติดกันเนี่ยก็ยังไม่เป็นอะไร
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านที่ได้มาทดลองทดสอบกับ Nanofly ของเรารู้สึกว่าเฮ้ยติดใจอยากซื้อจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
อ่าซื้อได้ตรงข้างๆนี่เลยนะคะที่บริเวณคอร์ตหนึ่งและวันนี้ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ นั่นก็คือ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ว้าว สุดยอดจริงๆ
อ่าแต่ว่าใครที่บอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกหนึ่งแถมหนึ่งอยากได้แค่อันเดียว
ก็เดินมาได้
อ่า ใช่แต่ว่าเราจะขายในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทแต่ถ้าเอาสองกล่องเนี่ย
คุณซื้อสองกล่องอ่า
ได้แค่ได้ราคาเพิ่มอีกแค่ยี่สิบห้าบาทก็ได้สองกล่องเลยนะ
นั่นคือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองคุณจะได้ในส่วนของ Nanofly สองหลอดเล่ย
ใช เพราะฉะนั้นเรียกว่าหนึ่งแถมหนึ่งกันเลยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นอกจากเราจะมีไม้เอ่อลูกแบดจาก Winex แล้วเราต้องบอกเรียกได้ว่าเออขนไม้แบดมาด้วย
ใช่เรียกว่าอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างมีทั้งเสื้อทั้งรองเท้าทั้งเอ่อไม้แบตแล้วก็ลูกแบตด้วย
อ๋อนะคะ วันนี้ใครที่
ของนั่นเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าตอนนี้สถิติล่าสุดของเราอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณฝนหนึ่งร้อยลูก
อ่าหนึ่งร้อยลูกอ่านะคะหนึ่งร้อยลูกในสิบนาทีสองวินั่นเองโอ้โห
เร็วมากๆเลยเนาะ
นะคะ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะใครที่บอกฉันทำได้เร็วกว่านี้ฉันฟิตกว่านี้นะคะมาทำลายสถิติกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่งร้อยลูก
เราขอท้าคุณ
ใช่แล้วเราขอท้าคุณนะคะมาเลยนะคะทำความรู้จักกันกับลูกแบด Nanofly ของเราแล้วก็มาเลยดีกว่านะคะกับการสัมผัสถึงความคงทนถาวรแบบนี้นะคะได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะนะคะที่คอนหนึ่งของเรานั่นเอง เปิดโอกาสเต็มที่แล้วนะคะให้คุณสัมผัสกันค่ะนอกจากนั้นค่ะเราขอแนะนำกันเลยดีกว่านะคะในส่วนของลูกแบด Nanofly ของเรานั่นเองที่เรียกได้ว่านะคะพัฒนามาเลยยาวนานกว่าห้าปีเต็มนะคะรวมไปถึงเลยนะคะว่าเขาสามารถเลยทีเดียวค่ะกับการขจัดปัญหานะคะไม่ว่าลูกจะเบาเกินไปนะคะหรือว่าในเรื่องของรูปลักษณ์รูปทรงนะคะความเร็วนี่โอ้โหขอบอกเลยทีเดียวนะว่าโอ้โหนะคะสุดยอดมากๆเลยนอกจากนั้นค่ะความทนทานของเขายังไม่แพ้ใครอีกด้วยนะคะอยากให้คุณค่ะเข้ามาสัมผัสกันนะคะวันนี้เปิดโอกาสเต็มที่แล้วนะคะกับลูกแบด
ใช่
Nanofly ของเรานั่นเอง
ค่ะซึ่งพวกเราเนี่ยก็กล้ารับรองเลยนะว่าหลังจากที่คุณได้สัมผัส
นะคะ
Nanofly ซึ่งเป็นลูกแบดพลาสติกแล้วเนี่ย คุณจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อลูกแบดพลาสติกทันที
อ่าใช่แล้วค่ะนะคะเรียกได้ว่าถ้ายังไม่เคยใช้นะคะสามารถเลยทีเดียวค่ะกับการมาใช้ทดลองตรงนี้เลยนะคะเราจัดกิจกรรมตรงนี้ให้คุณได้สัมผัสกันแล้วถึงที่อ่านะคะนอกจากนั้นค่ะยังไม่จบจริงๆเพราะว่าเราจะมีการจัดแข่งขันอย่างนี้ต่อเนื่องนะคะไปเลยนะคะวันที่สิบกันยายนนี้นะคะแน่นอนเลยนะคะที่สนามแบดนะคะลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองใครที่บอกอยากได้ของรางวัลนะคะตามไปได้เลยที่สนามแบดลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะเราแข่งขันกันอย่างแน่นอนวันที่สิบกันยายนนี้ค่ะ
อ่าฮะ ที่สนาม ค่ะได้พบเจอเจอกันอย่างแน่น นอนนะคะ
ใช่แล้วนะคะ นอกจากนั้นค่ะใครที่บอกนะคะ วันนี้แหมอยากได้ของรางวัลอีกมากมายนะคะเดี๋ยวเรามีแจกมีแถมกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอดใจรอให้ดีนะคะ กับของที่หนึ่งของเรานะคะ วันนี้ตบถึงหนึ่งร้อยลูกเลยอ่านะคะ
คุณฝนดิฉันว่านะ เราเดินไปสอบถาม
ใช่นะคะ
ในส่วนของผู้ท้าชิงคนต่อไปดีกว่าว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ใช่ท่านไหนคะ
นี่เลยคุณแบงค์นั่งอยู่
อ่านั่งอยู่แบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าหายเหนื่อยหรือยังคะเมื่อกี้เล่นเกมอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นเกมกับเราไม่ทราบว่าหายเหนื่อยหรือยังคะ อ่ายังเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ พร้อมไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งเล่นจบแล้วจะเป็นท่านต่อไปแล้วที่จะมาทำลายสถิติค่ะ
คิดว่าตัวเองทำได้ไหม
พร้อมอ่า คิดว่าทำได้ไหมคะ
หนึ่งร้อยลูกในเวลาสิบนาทีกับอีกสองวินาที
อ่านะคะเรียกได้ว่าต้องให้น้อยกว่านั้นนะสู้ๆเขานะคะ อ่านะคะ
ไหนบ้าง
อ่าคือได้ตอนข้างๆนี่เลยนะคะที่ตัวเองคอร์ดห่
ใช
นึ่ง
และวันนี้
ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วย
นั่นก็คือ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ว้าว สุดยอดจริง
แต่ว่าใครที่บอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกหนึ่งแถมหนึ่งอยากได้แค่อันเดียว
ก็เดินมาได้
มา ใช่แต่ว่าเราจะขายในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทแต่ถ้าเอาสองกล่องเนี่ย
คุณซื้อสองกล่องอ่า
ได้แค่ให้ราคาเพิ่มแค่ยี่สิบห้าบาทก็เป็นสองกล่องเลยนะ
นั่นคือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองคุณจะได้ส่วนของ Nanofly สองวันเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเรียกว่าหนึ่งแถมหนึ่งกันเลยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะนอกจากเราจะมีไม้เอ่อลูกแบดจาก Winex แล้วเราต้องบอกเรียกได้ว่าเออขนไม้แบตมาด้วย
ใช่เรียกว่าอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างมีทั้งเชือกทั้งรองเท้าทั้ง เออไม้แบตแล้วก็ลูกแบตด้วย
เออนะคะ วันนี้ใครที่ขาดอะไรนะคะที่แบบคุณสามารถเดินเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะท่านใดที่สนใจสามารถเดินเข้ามาสอบถามได้เลย
หรือว่าไม่อยากสอบถามเขินอายก็ไปหาข้อมูลกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท winex ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเอง
ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท winex นะคะ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะต้องขอบอกข่าวนี้เลยเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ Winex นะคะของเรานะคะจะจัดการแข่งขันทั่วประเทศในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง และระหว่างการแข่งขันใหญ่นะคะจะมีการแข่งขันแมตช์เล็กๆในทุกสนามค่ะ และ on tour ทุกๆเดือนเดือนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท winex ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วก็ในทุกสนามที่เราไปเนี่ยก็จะมีของรางวัลติดไม้ติดมือให้ทุกท่านที่ร่วมสนุกกับร่วมร่วมสนุกกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนครั้งนี้ของ Winex เนี่ยรับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจ
เป็นการนะจ้าใช่
แน่นอน
ค่ะและตอนนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะแบบว่าเพิ่งมาถึงคอร์ตแบดงงว่าที่คอร์ตหนึ่งของเราเนี่ยทำอะไรกันอยู่ตอบให้ค่ะว่าเรากำลังแข่งขันนั่นเองค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ เรียกได้ว่านะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยกำลังแขนดีแบบนี้ต้องรับของรางวัลจากนี่เลย